ลูกกินกับแม่กินเหมือนกับเมื่อกี้กันดิแต่เมื่อวานเราไม่ได้เ็ดกินค่เนาะสุสุสุคุกเข้าไม่เข้ากันไปไปพาไปเนาะอืมไปเบิ่งดูเป็นอะไรไปแบบมันมันเหลืองจะกอดเนาะมื่อยหได้เอาเอาเงินบอพอเท่าไรสามเดือนมเห็นเจ้าอยู่หมดบ่เดือนปลายนึง นะค่าเนะท,ท่า,าทาออนนะี่ได้อยู่ด้วยกันสำนิ่น้องเบิด์เลยเนาะฮะโอเคพี่น้องเนาะทักทายสบายดีควยพี่น้องอีพีเบิร์ตสุขสุขคนเนาะเป็นยังไงพี่น้องก็คือได้ยินเสียงไห้ว่องๆอยู่ นี่นี่แล้วก็ทางเกษตรจนเป็นบบดน,น,นี้เนาะมักทั่วมักแตงเพื่อนนี่กะไหนนี่พี่น้องเนาะมักเล่นกุกน,น,นี่ล้วก็ปุบ่โปอพี่น้องไงได้เน,ะน,ะนาะมาแต่กวดพี่น้องไงมาแต่กวดกับลูกกับพอดีถกท่องติม mượn nhìn thằng sào trói phun cái giặc sông nạm cựa phi nông nó, giặc say ya, phải xanh xung xong và quá, nó chuẩn mau biệt nó áp nó phi nông nó, giặc sông dài và hoài, sông dài nó đấy, ở bản thi phi nó, cứ quan mạng phun nó phi nông nó, xài nạm cựa, say ya, hình nó mịn hơi mịn nó, phi này khỏi đi sau nó, thằng sào trói ให้เขาจอยก็ดูกทายเพิ่นแหละพี่น้องเนาะกำลังอะไรอยู่อือไหนกินข้าวบ่เอาไปชูลูกกินบอโอห้ตัวใหญ่พอนลูกโสดพูแท้กินบดหนีก็ง่ายปัะเดียวแล้ววะนี่ลูกกินกับแม่กินเมียนกับเมื่อยกันดิเอ่อแต่เมื่อวานเราไปเห็ดกินใช่ไหมโน้สุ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 กุกเข่าให้เขากันไปไปพาไปเนาะ Ừ, phải bưng đu, thế nó đây ừ, phải nhuộm áo nè Nát bò nè Ừ, phải ăn hay cái này phải lột bà ừ. hay cực là phi nói người nó yu khẩu cứ sợ chơi vào bò nó Hãy hay cho kênh Ghiền Đây nó Đấy nó Thì nó phải thay vô thử Dần ra Chắc hãy nhọn nhàng Chắc tính nhọn nhàng Nó là cái đây Hãy khắc hãy nè thế à Thế <laughs> ăn với Hả? Thế ăn Nâng khẩu Nâng khẩu Nâng khẩu Bảo phay. เออคนย่านทางนี้เนาะโอ้ยอย่งได้แต่ละคนปินอได้เรียบร้อยว่าลรอพ่อโอ้ยปวดพูยืดร่นถยหัวได้แล้วจิมากินกับลูกก็ได้ แม่กระถกท้องลูกกระถกท้องลังลายมาต้องกันจนบิดกี่นี่น้องโอ้กไปเอแม่กะถกท้องลูกกระถกท้องเรา่ะเป็นก็เป็นห้มกันบัดเดียวเราปะม่อื่นนีสาวจ้อย้อยสชงยามื่นนะเช็ดจึงได้หล้ามาอยู่บ่

ดูแลก็มากออด้ดอ่ะขายห็ดบ่อสฉยๆกันนะขาย h ็ดบ่ออบไอย่าเงี้ยอ่ฮะอยู่อยู่ไปกดผนากนี่คณคณมีพนาเนาะกดไปกดจะของหร้ยังดีเฮ็ดปวกมาบุหรลายคือแบบม่แกงจี เออว่าเต่ท่องใสยเช็ปวกมะเกงนะมมึดละบ่ฮ็ดปวกไงฮ็ดปวกงนเอาไปต้อนผชาวบ้านยังเกาะเ้เมื่อน่ะแช่บ่แช่บ่แ่่าผู้ชาวบ้านยังนาะบาวทองใส่เพื่นเราเพื่อนเาลืมหละเอ อู๋อู๋กินข้าวดีดอกอ่ะเห็นเลยไช่หนี่บอแต่ไม่ใช่ถอดช่วยเลยมานทำข้าวมาทำข้าวโอ้ยเออเลียตดิดมรดออกไปรดปิ้งรดเด้อปิ้งรดปิ้งรดแมวแมวท้องใสวะหรือแมวไผ่นี่ เมยสามหน้ามานนี่จอยกับโบมักแมวปันไหนว่าจะจอกั่โบนะโบมักไ้ไข่ๆเน่าๆชิมเห็นเห็นกระติกเนาะจับปิ้งยีรุษอยงางนี้อ่เฮ้ยเอ้ๆ ไปไหนไปพุดกตันตัเลยไม่ยังไปฮะตุ่มนะก้อยกันนั่น่ะล่ามไปล่ามไปเจะนั่งใกล้กันเป็นหนกที่นางไปยากกันนียเนาะเนาะโอ้เป็นคนเวียดคนจีนนะบ่อเนี่ยเอามือฮุบลอดบานนี่เนาะดูขักดีนี่ นี่ใครแก้มกินเขาน้ำจายจายจายายเยอะอืมยเงไ่น่ะบตาหงาบอลีบอนะไอ้บออะกบานลยบอคือยิมสินี้เหรอเยอะพี่สีดนาหัวคนครับเ่ไม่ดูนึกไม่แดงไม่ดูเห็นโบฮ้คนใทยิ้ยาน้อยไม่ด มดูไม่ด no ูเห็ดเห็ดดำผ้าเนาะผักเกี้นี่อย่างไนี้บัวนเนาะเออเอาทุกนั่เนาะเอาวัตถุยางเอ้าเอารีบอ่ะนะโอ้ยางเป็นแน่นน่โอ้ยเนี่ยเนาเราเรามีอะไที่เอาวัตถุยงิเราไม่ได้กินสิทธรมไกินิท์เลย เท่ห์ที่วนไงปวเลยอะองมืนไปแล้วโอ้อุตสาอนี่โยอุอตสากดใจให้โอ้ยยุกเลือก,กอนเบิ่งเบิ่งเบึ้งว่านด้กินน้ำยุเลือก,กอนรวช่างเหมีนเนาะโอ้ปเป็นช่างเนาะต้องโอ้บลที่ขึ้นมากอยูอ่บ่เ <c ười> นี่นี่ลายเต๋บ่บ้านได้กับคนลยคนหาเนาะอ คือเห็นเอาลงเฟซโหลดคือว่าทั่วป่าทั่วดอนอยู่สิดอกเนาะไอเนี่ยมันจะเป็นอะไรถ่ายดอกกรถ่ายมาไม่ได้เที่ยงน้อยกวางคอยหาเจ้าโทรหาบอจิ๊บเนยมีบอเฟสเพิ่นนะอ๋อบาทเห็นเนาะนะอ่าพี่น้องเอ้ยฮะยาดอกพี่น้องเนาะน้อยเองโทรหาเพิ่นอืมยุกเลื่อยยุกเลื่อยเลย กักเน้โอ้ยนเนาะเด็กกระยุกและเฮ็ดจรได้เพูนไปก็ได้ไปแล้วคอยกัน,นเนาะออมูและนี่ก็ได้ออกมาเลยส่องนอนกอดกาดเหล่าสาวบ่ <c oughs> ปยปไหนะ <c oughs> เอ nó à với bớt thực gian lý à gian thì hướng nả lý wow, nghe sao bạn cao bạn cao đấy trời trời nó à. <laughs> mấy bài lột cho cây chứ đây là bao đây bỏ đấy mặc hình nó phải

ลงเบิ่งเนาะบางทีหวยหากเลังเดดรถมันก็มีได้ว่าพอได้ได้เนาะบันเทงเนาะึมือเทงมือมานก็มานได้พี่น้องกันเนาะใส่เบ็ดโกเบ็ดเขียดก็ได้มือบอมานกับแดดกับบอมันแต่บางคนดูที่ดวงอย่างนกันะดูที่สีมือคนพร้อมนะมาชิมืันแล้วดวงหอนล้ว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 นเห็นคุ้นมานที่นัได้ก็บมานเออขันคุ้นบอมานเห็นัได้ก็บบอมาน ใส่น้ำขอนกับบวทึกใส่น้ำลายกับบวทึกคนดวงดีไปหาขี่กับพ่อเฮ็ดคนดวงเฮ็ดไปหาเฮ็ดก็เหยียบอ kind of like like <c ười> ึไปโดนอย่างเนาะเมียนบ่นี่บ่าไป่เยียบบ่เจ๊กแล่เนาะไก้เข้ามากันชันกันเด้อเอ้ากินนี่คือเจ้าจับอยู่อยู่่พีเนาะเนี่ยเหล่าโม่ชั่วไปอยู่ปะไปลืมไป

đúng không đi đúng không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 , à, không, phải... à, không à, thì, à, là đúng không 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 không đúng không đúng không em FC มันเฮงเสียอยู่เนาะเฮ็ดเพื่อนจ๋านี่คือบ่ตีอยู่นี่ก็ có บ่ตีซือนนี่กะกินนอนยังนะลูกสาวเจ้าของยังบ่จับไปเนาะฮะใหญ่

ตาอ่อยชักแล้วบ่นอนเสื่อหมอนเม่นจะขาบนังเต็มยังก้าวน้าตาว่ก้าบน้าตาขึ้นอยู่ที่นี่ที่อ่ไหวเออเก็บเก็บ็นแล้วเบิรโตยูโตที่เราเออใช่ยังบ่ทันได้ชักงอ๋อขัาขนาดทน มีแหงคักเดียอย่าปะไว้ดนลายเลยเนาะจ่อยดวงน้อยมาตายให้ได๋เน่ยมันออกเห็ดพุ่นล่ะครับขอช่วงนึงมันก็คือถึงนน้องเลยจ่อยแล้วเนาะ่ปวดหัวแหงอีหลีนอเล่นนี่ล่นหันเนาะเจอุ่นเจอพี่ิสักปีนะช่วงที่ว่ามันุ่นตอนนั้นให้กูให้อืมเบิ่งเอาแหละจ่อยบาดมันมันนั่ง่สกเนาะ เมื่อยได้เอาเอาเงินบอพวเท่าไรสามเดือนมอเห็นยอดอยู่หมดบ่เดือนปลายนี่ย่วยเลยคาดหาสิได้อยู่ด้วยกันสัมมิตรีน้องเบ็ดเลยเนาะเบ็ดเบียนเบ็ดกรรมตัวกันเบียนเบ็ดกรรมตัวกันท้องใส่ได้ใส่จักปีท้องใส่เจ้าจิกปีเจ้าฮะขวี่ามุ่งเจ้าก่อนอยู่มุ่งกันจักปีฮะอยู่มกันจักปีกับน้องนึงคนหนึ่ง อันหกจะหกปีหกปีมั้งล่ะหกปีหกปีเทาหกปีเลยเนาะเจอกันตั้งแต่เกิดไม่ได้หนิอือหกปีมั้งเนี่ยหกปีช่วงโควิดเอี่ยดนโควิดโควิดก่อกันเลยวนเที่ยวไปเที่ยวมาได้เนาะไอ้คนเที่ยวไปเที่ยวมาได้ยันบม่ได้กันเนาะไปวะ ินเที่ยวไปเที่ยวมาได้ยันไม่ได้กันเนาะว่าบางทีเขาหงองน้ำฝนลดยันเจ้าหน้าที่เพิ่ม่ออกบบบนี้ไปหาั่นะไปหากันเนาะคนมาเออต้าไมยังนอนเต้าฉันอะไรกับหอนดหนึ่ง Đi bộ này bộ nó. Cái <laughs> ừ. cái nào. <laughs> oh, đòi, <laughs> Cũng. Cũng. Mà cái này này gần mau vô. Ờ, vào đâu mà đá đi nó. Chín là chứ mày cái gì nó. Tắt mà đi. Bỏ hết đồ thùng hết mà ra không mà mau luôn nó. Ờ. <laughs> oh. thăm đá nó là mà không biết. Không

เออหุ่งทองใสพี่น ja ้องเไยมังทั่วได้เป็นมากแล้วบ่าเนี่ยแล้วคนเราได้ปลูกปลูกไปไล้ปลูกนะปลูกไปปลูกบ่เออโบก้ากินนะจ้ะนี่เอานี่บางคนปลูกในต้นเองต้องการเสริมใช่ไอ้นี่ไม่ใช่กินอยู่บ่ของเจ้าคือหกแท้ะดูดกลีได้พี่น้องเนาะปัดทุกต้นน้อยๆก็เป็นมากเนาะโพดพี่น้องเไย เขียนนี่สวยครับมือนพ่อมือรถท่องใส่เนาะเขียนนี่สวยครับมันเต็มข้ออันยาอยู่คักกี่ลีนี่คัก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 ยิงแต่เรื่องรถท่องใส่แล้วแบบนี้เนาะเล่นีได้ก็ถือว่าบายบายบบดนี้เนาะนัลอืมหยิบซีถึงเชียจะใส่กับเสิร์ชอยู่ โอ้ยแล้วนั่นเดียวคิดเนาะนั่นเนาะเฮาแทงเรื่อยๆแบบน้องเนาะให้เอน้องกันโอเคกว่าเนาะอ่าแลวเือเือมันประวัติศาสตร์เนาะทางสเนาะ FC เพิ่นเห็นเจ้ากับปกับน้ําพลเจ้าจ้อยกับปกับบพรเพิ่นว่าโอ้ยจับคู่ชสิกันเป็นหยังว่าซั่น บางที่พูดหนูจะมันกับบังคั้งบางรายน้องอยู่ตีว่าบันาคนละบางทีว่าเชิ่มือดดกอมใช้กันอยู่ก็เป็นไปได้น้อเอ๊ะนั่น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 นักนนั่นนั่นั่นนัเนนอ่นขั้นว่ามั่นน่นนั่นนั่นน่นนั่อ่นนั่นนั่อนู่นนั่นน่นั่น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 ันนั่นนั่นนันนั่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 นบ้านนั่นน่นว่า เออบอลจะวอามือไหนบะ้านนี้กัมีแค่นี้กอวบนอืมเทชาวบานนี่แหละพอได้ฮลัลโหลท้องไซมือนี้เข่ากาั้นหนูอยู่ดวงบ่มือนี้คนหิ่งดูหาอยู่หากินอยู่พี่น้องเนาะอืมนั่นแหละยังไงสำหรพี่น้องเลยคนมักไปหาอยู่หากินทางทงา้องไซเราก็ได้กบเขียนยังไม่ได้ขาด ขาดเต่นค้นคงใจตอนนี้เนาะเพราะว่ามาแต่เสาเลยท่องใส่มาขาดเต่ค้นคงใจทางท่องใสว่าพี่น้องเลยเฮ็ยมีค้นคงใจนี่ก็สิบมเงียบเงาเป็นไงเนาะอ่าไปยามหายไม่ได้ก่อนเนาะท่องใสเนาะในค้นคงใจแต่ซ่อนเมื่อผักม่ยาอยู่บ้านเนาะ ง่ายขึ้นเลยว่าโชคโชงน้อยเอาละเบาจบเดี๋พี่น้องเดี๋พอได้ยิ้มได้หัวไปปันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเงินอีกค้อนจักได้จักย่างพี่น้องเลยห้อนใจในคลิปไปพี่น้องเนาะนะจะได้ขอโถ่รำลาศกอนพี่น้องเนาะผิดพลาดประกันได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮะแต่นี่ละก่อนพี่น้องสบายดี